เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้คุณย่าจะมาชวนผัดกะเพราค่ะผัดกะเพราบ้านใครก็ทำได้ใช่ไหมคะแต่ว่าคุณย่าจะผัดกะเพราเอ็นตุ๋นค่ะเอ็นตุ๋นเนี่ย เอ่อเขาจะตุ๋นประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะมันเป็นเอ็นแก้วตุ๋นแต่ว่าเพื่อนๆน่ะจะกินแค่ผัดกะเพราอ่ะเพื่อนๆจะมานั่งตุ๋นเอ็นไหมก็ไม่ใช่แต่บ้านย่าเนี่ย เป็นเป็นบ้านที่แบบว่าอ่า ที่มีวิชาความรู้เกี่ยวกับการเก็บของหมักดองเพราะว่าพ่อของคุณย่าเนี่ยเป็นคนจีนนะคะแกรู้วิธีหมักดองสอนเราดองนู่นเก็บนี่เนี่ยดูตัวอย่างนะคะอันนี้สตอค่ะย่าเก็บไว้ตั้ง สามเดือนแล้วค่ะเนี่ยย่าทำสตอข้ามเขาเขาเก็บได้เป็นปีนะคะสตออันนี้น้ำผัดไทยค่ะผัดไทยย่าก็ทำผัดไทยแล้วก็อ่าพอเราทานเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ไม่ต้องทำบ่อยๆหรือว่าพี่น้องเรามาพี่สาวย่ามาจากต่างประเทศย่าก็ให้เขาเอาไปกินแล้วก็ไปเปิดกินกินเมื่อไหร่ก็ได้เก็บได้เป็นปี อันนี้ซอสผัดกะเพราค่ะ นี่ซอสผัดกะเพรา อันนี้ล็อตสุดท้ายย่าทานไปหมดแล้วนี่เพิ่งทำนะสักสองตุลา ตั้งสองตุลาเขาจะเก็บได้เป็นปีนะคะหกเจ็ดเดือนประมาณนั้นนะคะเนี่ยค่ะซอสผัดกะเพราเพื่อนๆจะเอาทำสมมติลูกเรียนต่างประเทศหรือว่าเราจะบินไปต่างประเทศเนี่ยบางทีเราไปต่างประเทศเราเหมือนเราไปเที่ยวแต่เราอดมากเลยค่ะไปหลายๆวันแล้วเราก็ไม่อยากทานอาหารเขาแล้ว อันนี้น้ำจิ้มบ๊วยเราก็ทำเองค่ะเก็บไว้อันนี้ปีกว่าแล้วค่ะเนี่ยย่าทำเก็บไว้เนี่ยน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ สะเดาค่ะไออันนี้ไม่ใช่สามเกลอค่ะ สามเกลอย่าทำไว้เนี่ยสำหรับเวลาเราซื้อผักชีมาเยอะๆเราจะเสียใช่ไหมคะเราก็โขกไว้แล้วก็เก็บเอาไว้อย่างนี้เดี๋ยวย่าจะสอนวิธีถนอมอาหารนะคะอ่าแล้วท่านี้มาถึงเอ็นเราค่ะ ที่ย่าทำไมถึงว่าอยากกินเมื่อไหร่ก็ได้กินไม่ใช่ว่าอ่า เราจะมานั่งตุ๋นเอ็นตั้ง สามสี่ ชั่วโมงเพื่อจะกินเหรอคะอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเอ็นตุ๋นค่ะสำหรับว่าอ่าพอเราจะทานเมื่อไหร่ใช่ไหมคะเราก็เปิดฝานะคะไปอุ่นแล้วก็ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเราอยากกินเส้นอะไรเราก็เทน้ำนี้ใส่เลยค่ะ อุ่นแล้วก็ใส่เลยนี่ค่ะเป็นเอ็นตุ๋นที่เป็นแบบตุ๋นยาจีนนะคะ เอ็นตุ๋น แล้วก็อันนี้ก็เอ็นตุ๋น อันนี้เอ็นตุ๋นย่าทำไว้ นานมากแล้วค่ะ เราตุ๋นไว้ทีหม้อนึงเลยค่ะ ตุ๋นไว้เสร็จแล้วก็อ่า เรายังทานไม่หมดแล้วเราก็เก็บเก็บย่าเก็บไว้ประมาณ เจ็ดแปด กระปุกแล้วเวลาจะทานเมื่อไหร่เราก็เปิดออกมาเราจะผัดกะเพราก๋วยเตี๋ยว ผัดเผ็ดผัดพริกแกงเอ็นต้มยำต้มแซ่บเราเปิดกระปุกคลิกแล้วเราก็ทำได้เลยวันหลังย่าจะสอน กดติดตามย่าไว้นะคะเงาะกระป๋องผลไม้กระป๋องทุกอย่างย่ามีหมดนะคะย่าทำได้หมดค่ะอ่าวันนี้เราจะมาโชว์ผัดเอ็น ตุ๋นง่ายๆเลยค่ะแต่ว่าผัดกะเพรามันดูง่ายใช่ไหมแต่ของเราเท่อีตรงเราเก็บไว้ตั้งสี่ห้าเดือนของเราก็เก็บไว้ได้ค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาผัดกะเพรากันนะคะ อ่าเรามาผัดกะเพราแบบง่ายๆของเรานะคะวันนี้ไม่โขกพริกนะคะเพราะว่าย่าจะทำให้ง่ายไปหมดเลย น้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็ใส่พริก พริกกับกระเทียมที่เราปั่นเมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ ชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็ตามใจเพื่อนๆเลยนะคะ นี่ย่าผัดไม่หมดนะคะย่าก็เลยใส่พริกเป็นไปไปไม่เยอะ เพื่อนๆก็ทำได้นะคะ สามารถเก็บเก็บอะไรไว้กินได้เป็นปีๆไม่ต้อง เอ่อไม่ต้องอะไรมากมายเพราะว่า เราอยากทานเมื่อไหร่เราก็เอาออกมาทานทานอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ ชื่อจริงเอ็นเอ็นแก้วเอ็นตุ๋นพวกเนี้ย เราเราจะทานนะมันยากมากเลยค่ะกว่าจะได้ทานเนาะ น้อยไปหน่อยละอ่ะย่าเติม อืม ปรุงรสเลยนะคะอ่ะ อ่ะย่าใส่ อ่าน้ำตาลค่ะนิดนึงเพราะว่าบ้านย่าไม่ทานหวานนะคะผงชูรสนิดนึง เพื่อนๆทานหวานก็จัดเต็มไปได้เลยค่ะ ย่าปรุงรสแค่นี้อ่าน้ำมันหอยค่ะ พริกอ่อนใส่ไปเลยค่ะเพราะว่าเอ็นแก้วเราตุ๋นมาแล้วเราไม่ต้องผัดนาน กะเพรากะเพราก็ตามชอบเลยนะคะ อืม อ่าเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วผัดกะเพราเอ็นแก้วแบบแซ่บโหดมากเลยนะคะ เพื่อนๆ <coughs> สามารถเอ่อเรียนรู้กับย่านะคะเพื่อจะเก็บของนะคะ เก็บของเอาไว้ทำทานเมื่อไหร่ก็ได้ อ่าเพราะว่าคนเราต้องมีความรู้ อ่าเพื่อที่เราจะถนอมอาหารนะคะ ไว้อ่าอยากทานเมื่อไหร่ก็เปิดทำทานเลยไม่ต้องมาตุ๋นสาม สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงและอร่อยมากและก็เหมือนเดิมนี่นะคะเนื้อใสปิ้งอยู่ในนี้ นี่ในขวดนี่ นะคะส่วนตุ๋นยาจีนเขาก็ใส่ปิ้งอยู่ในขวดเหมือนเดิมนะคะนี่ ทานเมื่อไหร่ก็ได้เพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าย่าจะสอนเก็บสตอนะคะเก็บสตอเก็บไว้เป็นปี เก็บไว้ปีชนปีปีนึงก็มีครั้งเดียวเราก็จะเปิดผัดเมื่อไหร่ก็ได้เห็นไหมย่าเก็บไว้ตั้งนานแล้วยังเขียวสวยเหมือนเดิม นี่นะคะ กดติดตามย่าไว้นะคะย่าฝากคลิปนะคะ อ่าให้ลูกๆและหลานเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ย่านะคะทำคลิปต่อๆไป ที่ย่ามีความรู้ที่ติดตัวย่าเนี่ยย่าก็บอกหมดเลยค่ะ ย่าอยากให้ลูกๆและหลานอยากให้เพื่อนๆได้ทำเป็นเหมือนกันแชร์ความรู้กันเนาะค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ย่านะคะขอบคุณค่ะ